เดียวนะครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อของเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมบางกอกกล๊าส FC กันบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าผลงานในช่วงชีวิตเคยเล่นในลีกเอเรดิวิซีของฮอลแลนด์นะครับลีกของสวิตเซอร์แลนด์ลีกในสเปนรวมถึงเจลีกของญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับ ในนามทีมชาตินั้นก็เคยเล่นให้กับทีมชาติออสเตรเลียหรือว่าซ็อกเกอร์รูสนะครับลงเล่นมากกว่า 40 นัดยิงไป 17 ประตูนะครับ ชีวิตของเขาหลังแขวนสตั๊ดก็ยังอยู่ในวง ครับขอเสียง ครับและลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณสุภสินมณีลานิชรองประธานสโมสรฟุตบอลบางกอกกล๊าสและคุณสุรชัยจตุรภัทรพงศ์นะครับผู้อำนวยการสโมสรฟุตบอลบางกอกกล๊าสครับ ขอเสียงปรบมือให้กับวินภิรมย์ภักดีนะครับประธานสโมสรฟุตบอลบางกอกกล๊าสกล่าวถึง
เวลามาวันนี้ ก็คืออย่างที่บอกนะฮะว่า เราก็มีเวลาประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมาพยายามที่จะหา เฮดโค้ชคนใหม่นะครับ อย่างที่บอกสุรชัย โค้ชม้วนเองก็ทำหน้าที่ดีนะครับ อย่างที่บอกนะฮะแต่อย่างที่บอกก็คือ long term แล้วก็คงต้องหาโค้ชที่ ทำให้สโมสรเราไปอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็มองเห็นว่า ลอเรโอวิดมาเป็นผู้ที่จะมา รับตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอ welcome ลอเรโอ นะครับ
สำหรับมิสเตอร์ออเรโอวิดมานะครับนอกจากมาคุมทีมบางกอกกล๊าส FC ในครั้งนี้แล้วนะครับยังมีทีมงานมาด้วยอีก 3 คนนั้นนะครับนั่นก็คือมิสเตอร์โคเซฟเฟรเรนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะครับมิสเตอร์นิวยังนะครับซึ่งเป็น ผู้สอนผู้รักษาประตูนะครับและก็มิสเตอร์แอนดริวยังนะครับซึ่งเป็นโค้ชฟิตเนสครับ ครับขอบคุณคุณสุภสิทธิ์และ ขอ
โยโปมานะ
ครับขอบคุณคุณสุภสิทธิ์และโค้ชม้วนนะครับขอเชิญสตาฟทั้ง 3 ท่านถ่ายรูปร่วมกับคุณประวินและมิสเตอร์วิทมาครับ มาเคยมาที่ไหนนะครับแล้วก็รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเมืองไทยมากน้อยแค่ไหนครับ
Yeah, this is my third time in Thailand. Previously, the two other times I was The national team. We had some World Cup qualifiers here.
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วครับที่เขามาไทยนะครับ
แกนี่ไม่มี
ก็ก่อนหน้านี้ก็มากับตอนที่ยังเป็นสตาฟ
จรรยาบรรณสื่อเลยวะ
อยู่กับชุดทีมชาติออสเตรเลียตอนคัดบอลโลกนะครับ
แล้ว มิสเตอร์วิดมาได้
Well, I was here 2 weeks ago, almost 3 weeks ago, and I had a good chat with Pavin and the board, and I'm very excited about the opportunity here. So I've known a fair bit over the last 3 or 4 weeks. I've watched a lot of games, and I think there's a very exciting time here with the club, with the players that we have here at the moment, and obviously we want to finish off the season in a strong position as possible.
ก็เขาได้มาที่นี่ตั้งแต่เมื่อ 3-4 อาทิตย์ก่อนนะครับ ได้มีการพูดคุยกับคุณประวินแล้วก็ทางบอร์ดบริหารนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีเวลาหลังจากนั้นเนี่ยได้ดูวิดีโอหรือว่าศึกษาเกมต่างๆของ ทีมนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็อยากที่จะจบ ผลงานให้ดีในฤดูกาลนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ ก็สำหรับทีมงานที่มาด้วยกันนะครับ ก็เริ่มจากคนแรกนะครับ ก็คือโจเซฟเฟเล่หรือว่าชื่อเล่นก็คือโคโค่นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะรู้จักเขาดีใน
I think we are in a very good position still to finish in the third position. And so all our team, we have to be careful of the confidence so we can finish off the season very, very strong.
ก็สำหรับหรือทีมเนี่ยให้มากขึ้นนะครับ ซึ่งคิดว่า หวังว่าในท้ายฤดูกาลเนี่ยจะจบด้วยอันดับที่ดีที่สุด
So I would have continued to be very proud of the club.
ก็อยากจะฝากกับแฟนๆนะครับ ก็อยากจะให้เชียร์ ทีมของเราต่อไปนะครับ ซึ่งเขาได้เห็นความ มหัศจรรย์ของแฟนๆของเราตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็เกมเมื่อวานแล้วนะครับ ก็หวังว่า เขาเนี่ยจะมาแล้วก็ช่วยพาทั้งทีมแล้วก็ทีม